ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับติดตั้งกับ Yamaha ครับ XMAX สามร้อย ครับ ก็วันนี้ติดตั้ง สอง รายการก็คือจะมีครับแตรดัง BOSCH แท้นะครับ แล้วก็ไฟหรี่เลี้ยว two in one ชุดคู่ หน้านะครับ
And I'm getting mighty tired of your trifling ways
ก็ใน ตัวไฟเลี้ยวนะครับของเดิมจะไม่มีไฟหรี่ในตัวไฟ
and of listening to that jackass Bray.
เลี้ยวนะครับจะเป็นแค่หลอด ไส้ จะติดเวลาเปิดไฟเลี้ยวอย่างเดียวนะครับทีนี้เราทำเป็นวงจรแล้วก็เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ แล้วก็จะจะเมื่อทำการเปิดกุญซื้อกุญแจมาก็ติดเป็นไฟหรี่เลยนะครับ อ่าครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เปิดกุญแจก่อนนะครับ อ่านะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะครับ จะเป็นสีเดียวกับไฟหน้ารถนะครับ แต่ผมใช้ให้ดูหลาย ๆ มุมนะว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนครับ เพิ่มมิติในการมองเห็นตัวรถชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับ ให้ดูหลาย ๆ มุมนะครับ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ครับให้ดูหลาย ๆ มุมนะครับว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับทั้งกลางวันและกลางคืนครับและที่สำคัญคือประหยัดไฟมากกว่าเดิมนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับจะความร้อนต่ำลงแล้วก็กินไฟน้อยลงด้วยนะครับ เมื่อปิดไฟเลี้ยวจะเปลี่ยนเป็นไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันเลยทั้งสองข้างเลยนะครับ ไฟผ่าหมากของเดิมที่รถก็ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ อ่าครับไฟผ่าหมากครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาฟังเสียงแตรกันต่อนะครับ อันนี้เป็นแตรก็คือนะครับ เป็นแตรคู่นะครับ เป็นแตรไฟฟ้านะครับ เป็นของ BOSCH แท้นะครับ ก็เดินสายติดตั้งเนียนๆ เก็บสายเนียนๆนะครับ ก็ติดตั้งค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ถ้าใครจะติดตั้งนะครับ ก็เผื่อเวลากันมามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมฟังให้ฟังเสียงคร่าวๆนะครับ จะไม่ได้กดลากยาวมากมายนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสถานที่ทำงานของลูกค้านะครับ เสียงจะรบกวนผู้อื่นนะครับ ฟังนะครับ อ่า เราฟังหน้ารถนะครับ หน้ารถจะชัดๆนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ แต่เสียงเสียงจริงกับเสียงในคลิปนะเสียงเสียงจริงจะดังกว่าในคลิปนะครับ จะค่อนข้างลั่นเลยนะครับ ไม่กล้ากดมากนะครับ เพราะกลัวคนอื่นเขาจะมาด่าเอานะครับ โอเคครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม เข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ